ดวงดาวในช่วงครึ่งหลังธันวาคมนะคะโค้งสุดท้ายก่อนที่จะสิ้นปีนี้ไปนะคะมีเรื่องใดบ้างที่จะเป็นความหวังนะเป็นเรื่องที่ทำให้จิตใจเราชุ่มชื่นใจฟูขึ้นมาสำหรับชาวตุลนะคะท่านใดที่ลัคนาราศีตุลรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง15 ตุลาถึง14 พฤศจิกายนก็รับฟังได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับดวงดาวในช่วงครึ่งหลังธันวาคมนะคะจะเป็นช่วงที่มีดาวขยับย้ายก็คือดาวอาทิตย์นะคะย้ายวันที่16 ธันวาดาวศุกร์ดาวประจำตัว ย้ายในช่วง30 ธันวาคมนะคะสำหรับดวงดาวในห้วงเวลาครึ่งหลังนี้นะคะก็จะส่งผลข้อที่1นะคะดาวรับผลโคจรย้ายเข้าสู่ภพเรือนสหัชชะนะคะเป็นช่วงเวลาที่เรื่องราวทางรับผลนะก็มาเกิดขึ้นกับเรื่องของสังคมแวดวงเพื่อนนะคะการมีลาภผลบางประการเกิดขึ้นนะช่วงนี้อาจจะมาจากเรื่องคนใกล้ตัวชักนำนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องผลประโยชน์นะคะเรื่องความช่วยเหลือนะเรื่องของการได้ connection ต่างๆก็เป็นได้ ดาวอาทิตย์ยังเป็นดาวรับผลนะคะอาจจะหมายถึงการเข้าร่วมงานสังคมนะประเภทงาน รับปริญญานะคะงานที่ค่อนข้างมีเกียรตินะหรืออะไรที่เป็นเชิงงานเป็นทางการนะช่วงนี้ก็จะเป็นการเข้าสังคมในแบบนี้ได้เหมือนกันบางท่านจะมีธุระปะปังเรื่องติดต่อนะคะกับหน่วยงานองค์กรที่น่าเชื่อถือนะบางครั้งก็หมายถึงคนมียศศักดิ์ตำแหน่งได้เหมือนกันนะสำหรับดาวอาทิตย์ในภพเรือนเพื่อนสังคมนะคะเป็นช่วงที่ดาวอาทิตย์นะคะไปอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสนะก็ถือว่าเป็นเรือนคู่มิตรก็คือไปอยู่แล้วก็ส่งเสริมกันดีนะกับเรื่องดาวพฤหัสในช่วงนี้ก็คือเรื่องราวของเพื่อนนะคะเพื่อนสังคมพี่น้องนะที่โคจรถอยหลังช่วงนี้บ่งบอกว่าบางทีมันจะได้รับเงินทองการอุดหนุนการติดต่อนะมาจากคนทางไกลได้นะเนื่องจากดาวพฤหัสไปโคจรถอยหลังอยู่ในภพมรณะนะซึ่งเป็นเชิงระยะทางนะคะ ก็หมายถึงลูกค้าเก่าก็ได้หรืออะไรที่เป็นเชิงคนในอดีตนะช่วงนี้จะมีลักษณะการติดต่อกลับมาเกื้อหนุนลูกค้าที่หายไปนานนะอยู่ๆก็กลับมาอุดหนุนหรือติดต่อสอบถามถามไถ่นะช่วงนี้ดาวพุธก็โคจรเดินหน้าอยู่ในภพเรือนการเงินนะคะดังนั้นการติดต่อสื่อสารก็จะกลับมาดีขึ้นนะจากเดิมที่อาจจะดูเงียบหรือว่าติดต่ออะไรไปก็ยังไม่ได้คำตอบชัดเจนรอการอนุมัติรอคำตอบนะก็จะเป็นช่วงครึ่งหลังที่ดาวพุธก็กลับมาโคจรเดินหน้าในภพเรือนการเงินนะคะ เป็นความหมายเชิงเดินทางนะช่วงนี้จะมีลักษณะเดินทางบ่อยๆนะบางทีมันเป็นเชิงระยะสั้นก็คือเที่ยวไปเที่ยวมานะคะเพื่อภารกิจปิดจบการงานก่อนสิ้นปีนะหรือแม้แต่เรื่องของการติดต่อก็คือเดินทางแล้วมักจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินอยู่ไม่ค่อยนิ่งนะหรือพยายามหาหยิบจับทำอะไรก็มักจะเป็นเรื่องเงินทองเข้ามาเกี่ยวข้องนะหากเราธุรกิจประเภทเดินทางส่งของติดต่อคนต่างจังหวัดทางไกลลักษณะนี้ก็ถือว่าดวงดาวจะส่งผลให้คุณมีลาภผลจากเรื่องดังกล่าวนะคะดาวพุธไปโคจรเดินหน้าในเรือนการเงินช่วงนี้คำพูดวาทศิลป์ของชาวตุลก็จะส่งผลกับเรื่องเงินด้วยนะพูดจาดีพูดจาเข้าท่าหรือว่า ใช้วาทศิลป์หว่านล้อมชักนำชักจูงนะก็จะส่งผลดีขึ้นด้วยนะจากที่ผ่านมาดาวพุธวิปริตแปรปรวนนะส่งผลให้การนัดหมายทางการเงินลูกค้าบางทีมันก็เลื่อนเลื่อนเคลื่อนหรือว่าช้านะรอคอยเรื่องเงินอยู่นะคะดาวพุธโคจรดีในเรือนการเงินเรื่องราวดังกล่าวมันก็จะรวดเร็วขึ้นนะนอกจากนี้เป็นช่วงที่การสื่อสารเจรจาก็นำมาซึ่งเรื่องเงินทองสำหรับข้อที่2นะคะเป็นช่วงที่ดาวศุกร์นะดาวประจำตัวยังคงอยู่ในภพเรือนพันธุนะคะไปเป็นคู่ส่งเสริมกับดาวอังคารฝั่งตรงข้ามนะสำหรับดาวอังคารของชาวตุลก็เป็นเรื่องเงินนะคะเมื่อตัวตน ไปอยู่แล้วสัมพันธ์กับเรื่องเงินนะเป็นไปในทิศทางบวกนะช่วงนี้ก็จะมีคนมาเกื้อหนุนนะบางทีมันเป็นเชิงเสน่ห์นิยมได้นะเช่นคนมักจะชอบนึกถึงเรานะเวลาเดือดร้อนเวลาอยากให้ช่วยนะคะนำผลดีมาสู่การงานประเภทบริการงานแก้ไขปัญหานะคะหรือคนที่ เกี่ยวพันเกี่ยวข้องทางสังคมกับคนเยอะๆช่วงนี้จะมีคนนึกถึงเราบ่อยขึ้นนะไม่ว่าจะเรียกใช้เรียกหานะคะผู้หลักผู้ใหญ่อยากจะพบปะพบเจอเพื่อมอบหมายการงานหรือไหว้วานบางอย่างนะส่งผลให้มันก็เป็นเงินทองนะคะ ดาวศุกร์ไปอยู่ในเรือนของดาวเสาร์คู่ศัตรูนะรวมไปถึงความหมายพี่น้องก็ดึงดูดเป็นพิเศษด้วยนะมักจะติดต่อกันช่วงนี้นะคะหรือมีเหตุให้เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันในเชิงช่วยเหลือเกื้อหนุนเกื้อกูลนะซึ่งส่งผลดีกับชาวตุลเพราะว่าเป็นเชิงต่างช่วยเหลือกันดีขึ้นต่างตอบแทนนะหรือเขาช่วยเราเราช่วยเขานะคะส่งผลให้ชาวตุลช่วงนี้ก็มีภารกิจหลายด้านนะแต่ก็ล้วนเป็นเรื่องราวของคนอื่นนะอย่างไรก็ตามก็ส่งผลดีกับเรื่องการหาเงินด้วยเนื่องจากความที่เราเป็นคนอารีอารอบช่วยเหลือคนอื่นบางทีชักนำมาซึ่งเรื่องทางอ้อมก็คือการเงินการค้าขายก็ดีขึ้นนะคะ ภารกิจช่วงนี้ของชาวตุลนะคะบางทีก็ไม่ใช่เรื่องที่เราอยากทำนะแต่มันเป็นเรื่องทางสังคมบ้างนะพี่น้อง ให้ช่วยเหลือนะหรือว่าคนรอบตัวเข้ามาพึ่งพาปรึกษาหารือลักษณะนี้นะคะรวมไปถึงเรื่องของการคบหาความรักด้วยนะเมื่อดาวตัวตนไปสัมพันธ์กับดาวอังคารนะคะเป็นความหมายเชิงเพศตรงข้ามช่วงนี้อาจจะมีการคบหาที่พัฒนามาจากเรื่องงานนะคะบางครั้งเป็นการช่วยเหลือคนอื่นในเชิงงานสังคมนะอะไรที่ทำเพื่อส่วนรวมนะคะก็ทำให้เกิดกัลยาณมิตรดีๆหรือแม้แต่การพบรักก็ได้นะคะสำหรับในข้อที่3นะคะเป็นช่วงที่ดาวพระเกต เข้ามาทับลัคนานะก็ส่งผลกับชาวตุลนะคะเป็นดาวที่ไม่มีเหตุผลนะกับเรื่องการชักนำโชคลาภโชคดีนะคะก็จะเป็นจังหวะที่อาจจะมีโชคดีมาจากเรื่องของ ความฝันนะคะมีเหตุบางอย่างที่อธิบายได้ยากในเชิงทางจิตนะหรือความรู้สึกนะทำให้เราเกิดลาภผลแบบแปลกๆขึ้นนะคะดาวพระเกตส่งผลให้หลายสิ่งช่วงนี้บางทีก็จะเกิดขึ้นปุบปับฉับพลันไม่ว่าจะคนเรียกใช้เรียกหาแก้ปัญหาแบบด่วนนะคะงานประเภทตัวสำรองฉุกเฉินนะหรืออะไรที่ เรียกแบบปุบปับฉับพลันในเชิงการงานนะก็อาจจะเป็นได้นอกจากนี้นะคะมันยังส่งผลให้เราเกี่ยวข้องกับคน เยอะขึ้นด้วยนะเนื่องจากดาวลาภผลไปอยู่ในภพเรือนเพื่อนสังคมนะคะ ประเภทคนมีความรู้นะเข้าสู่แวดวงสังคมแปลกใหม่นะคะชาวต่างชาตินะหรือแม้แต่เรื่องของ หมู่เพื่อนสังคมที่ดูเป็นทางการก็ เป็นความหมายนี้ได้เหมือนกัน ดาวพระเกตุส่งผลให้ช่วงนี้ชาวตุลก็จะมีลางสังหรณ์จิตสัมผัสที่แม่นยำนะบางทีรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นนะหรือว่าคันไม้คันมือจะได้เงินบางทีมันก็เกิดขึ้นจริงๆนะหรือว่าใครที่มีความฝันแปลกๆในห้วงเวลาครึ่งหลังธันวาคมนะบางทีมันเป็นตัวชักนำลางบอกเหตุหรือแม้แต่เรื่องโชคลาภจากตัวเลขนะที่คุณไปตีความนะบางทีมันก็จะส่งผลในเชิงลาภผลแบบนี้ได้นะคะชีวิตอาจเกี่ยวข้องกับเรื่องราวทางศาสนาบางทีมันเป็นการเข้าไปร่วมงานวัดก็ได้หรือว่ามีโอกาสได้ไปยังสถานที่เก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์โบราณนะคะมีเหตุบางอย่างนะทำให้ชาวตุลสนใจเรื่องหลักธรรมคำสอนมากขึ้นก็ได้นะซึ่งช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ดาวพระเกตุทับลัคนาสิ่งที่เป็นความหมายอีกมุมหนึ่งของดาวพระเกตุก็คือทำให้เราเนี่ยเป็นคนจิตใจอ่อนไหวง่ายช่วงนี้นะคะดราม่าได้ง่ายนะกับเรื่องอารมณ์ความรู้สึกบางทีมันเป็นเรื่องของคนอื่นมาเล่าให้ฟังเราก็จะเกิดสงสารมากผิดปกตินะคะเกิดความเห็นอกเห็นใจหรือว่าไปช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นด้วยอารมณ์ความรู้สึกของเราช่วงนี้นะเพราะดาวมันกระตุ้นทำให้เราไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองได้ด้วยนะคะสำหรับชาวตุลนะคะภาพรวมนะก็จะเป็นแง่มุมบวกนะคะที่เกิดขึ้นจากดวงดาวในช่วงนี้นะใน3เรื่องนะคะอย่างไรก็ตามเรื่องเงินทองของชาวตุลนะยังคงเดินโคจรผิดปกติในภพเรือนกัมมะนะคะก็คือภพเรือนการงานถือว่ามันจะเป็นลักษณะเรื่องการเงินการทองที่ยังดูไม่ค่อยปกตินักแต่ในช่วง2สัปดาห์สุดท้ายนี้นะคะเนื่องจากดาวประจำตัวมันไปส่งผลกระตุ้นนะคะให้เรื่องเงินมันขยับดีขึ้นก็อาจจะได้เงินทองเข้ามาหมุนเวียนดีขึ้นนะคะการช่วยเหลือเกื้อกูลจากเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่หรือแม้แต่ครอบครัวนะช่วงนี้ก็จะมีเข้ามาได้การเงินการทองนะคะยังคงหาได้นะแต่ก็จะมีรายจ่ายเยอะเหมือนเดิมนะคะโดยเฉพาะรายจ่ายเรื่องคนที่เรารักนะคะการส่งเสียเลี้ยงดูรายจ่ายสัตว์เลี้ยงงานอดิเรกนะหรือบางท่านช่วงนี้จะมีโปรแกรมนะในการซื้อข้าวของเอามาใช้ในการทำงานนะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ไฮเทคเทคโนโลยีนะคะสิ่งที่วางแผนไว้จะทำในปีหน้านะหรือการลงทุนทางการงานก็เกิดขึ้นได้ด้วยนะคะสำหรับดวงดาวในปี 2568 นะคะเป็นปีที่จะมีการเปลี่ยนแปลงกับทุกราศีเนื่องจากดาวก็ขยับย้ายกันชุดใหญ่นะคะดวงชะตาของชาวตุลในปี 68 เป็นอย่างไรนะคะช่อง Hora59 ได้จัดทำคลิปนะเรื่องราวทั้งการเปลี่ยนแปลงที่จะมาถึงนะคะหรือจะเป็นคลิปในเชิงโฟกัสแค่เรื่องงานกับเรื่องเงินนะใครอยากชมเรื่องใดนะคะก็หาฟังได้ที่ช่อง Hora59 เหมือนเดิมนะคะขออวยพรให้ช่วงปลายปีนี้นะคะเป็นช่วงเวลาที่ชาวตุลได้หยิบจับรับเงินมีโชคมีลาภนะคะจากดาวพระเกตุดาวเลข9นะคะที่โคจรมาทับลัคนาชาวตุลในช่วงก่อนปีใหม่นี้นะคะพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ